ทำนายความฝันเลขนำโชค ฝันเห็นจานบินมนุษย์ต่างดาวแปลว่า สิ่งที่ฝันไว้จะสมหวัง จะได้สิ่งที่ต้องการมีโชคลาภดี จะมีดวงได้ของทันสมัยมาตกอยู่ภายใต้การครอบครอง เลขนำโชค หก หนึ่ง หก สี่ หก เจ็ด หก หนึ่ง หก สี่ หก เจ็ด ฝันเห็นจานบิน แปลว่าอาจจะมีการทำธุรกิจตัวใหม่ หรือขายสินค้านวัตกรรมทันสมัย เช่น ขายครีมนำเข้าจากญี่ปุ่น ขายสินค้านวัตกรรมใหม่ เครื่องเลเซอร์ ขายมือถือ ขายแท็บเล็ต จะมีโชคลาภจากคนต่างชาติ มีดวงอาจจะได้แฟนต่างชาติ ให้ระวังอาจจะไปชอบคนที่มีแฟนอยู่แล้วจนเกิดการทะเลาะขัดแย้งตามมา เป็นช่วงที่อาจจะได้ซื้อสินค้าทันสมัย ซื้อคอมพิวเตอร์ ซื้อมือถือ ซื้อโน้ตบุ๊ก งานครีเอทีฟ งานครีเอเตอร์ดิจิทัล งานเกี่ยวกับอินเทอร์เน็ต ขายของออนไลน์ ขายสินค้าออนไลน์ ครีเอทีฟ ครีเอเตอร์วิดีโอ งานทางด้านคอมพิวเตอร์จะประสบความสำเร็จอย่างมาก ท่านใดที่ต้องการดูดวงแบบมีค่าครู กรุณา add ไลน์มาเท่านั้น ฝากกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ ท่านที่เข้าเพิ่งมาดูครั้งแรกฝากกดติดตาม ท่านที่เพิ่งเข้ามาดูดวงเป็นครั้งแรก ขอความกรุณาช่วยกดติดตามด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ